สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป .6 ทุกคน วิชาภาษาไทยระดับภาษา หลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหาและดูคลิปวิดีโอการสอนเมื่อวานไปแล้ว วันนี้คุณครูมีคำถาม 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวน ไปดูกันเลยค่ะคำถามข้อที่ 1คำถามข้อที่ 2คำถามข้อที่ 3คำถามข้อที่ 4คำถามข้อที่ 5เมื่อนักเรียนตอบคำถามทั้ง 5 ข้อเสร็จแล้ว ให้นักเรียนจดบันทึกตัวอย่างระดับภาษาค่ะ นักเรียนอย่าลืมบันทึกความรู้ลงสมุดนะคะ